ครับ สวัสดีครับมื้อนี้พ่อใหญ่สอนก็พาลูกพาแม่บ้าน มาเบิ่งเห็ดคือเก่าหั่นล่ะครับ สิเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันครับ ไปครับ ครับย่างเข้ามาแล้วก็มาพ้อเลยครับนี่ มันสิอยู่จุ่มนำกันนี่อยู่สามดอกครับนี่
อืมดอกแกนดี
ดอกแก่นครับ ดอกแตกๆกับดอกแก่นนะครับนี่ นี่ครับนี่ ซ้อนกันอยู่สองดอกครับนี่
ดอกงามเนาะ
โอ้ดอกงามครับนี่
แข็งดีขนาด ไปค่ะ
ไปครับ ดอกไข่จุ่มงามเลยครับ แน่นแก่นๆครับนี่ ไปครับ
อีกดอกนึงค่ะ ดอกใหม่ๆงามๆเลยค่ะ ไป
ไปครับ
ดอกนึงค่ะ ไป
ไปครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อ่าสองดอกตัวนี้
สอง
นึกว่าดอกเดียวครับนี่ งามครับ งาม
ไป
ไปครับ ครับ มาดอกนึงครับนี่ ครับ เนียนๆตันๆเลยครับนี่ ไปครับ
ไม่ได้กิน
ครับ ถึงอากาศแห้งๆฝนบ่ตกก็ยังออกให้กินอยู่ครับนี่ เป็น เป็นของทิพย์ครับนี่ สวยงามเลยครับ ไปครับ
อีกจุ่มหนึ่งค่ะ
อืม งามงามครับ ไปครับ
บ้านดอกหนึ่งค่ะ ดอกแก่ดีขนาดเลย
งามเด้ มันขี้ร้ายปานใดเด้นี่
แกนเลยค่ะ
ไปครับ
ดอกนี้งามๆเลยค่ะพี่น้อง งามอีหลี
อืม งามงามครับ
ดอกใหม่ๆเลย
ไปครับ นี่ครับก็ไข่บ้านอีกดอกนึงครับนี่ แตกๆครับนี่เพราะมันแห้งแล้งเนาะ งามครับ ไปครับ ครับ บ้านอีกดอกนึงครับนี่ โอ้ แตกแสกงามแต่ว่า แตกเป็นแสกงามเลย เนียนๆแก่นๆครับนี่ สวยงามครับ ไปครับ
อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกไม้เนาะออกขึ้นใหม่ๆเลย งามอยู่ค่ะ
ไปครับ
ละโงกดอกหนึ่งค่ะ ลอยออกแนวใดเนาะดินแห้งๆค่ะ ดอกไข่จุ๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ดอกงามๆเลยค่ะขึ้นใหม่ๆเลย แกน
งามงามครับ
ดอกแน่นๆเลยค่ะ
ไปครับ ไปครับ
นี่ดอกหนึ่งค่ะ ขึ้นใหม่ๆเลยค่ะนี่เพิ่นพึ่งบานเด้อค่ะนี่
ไปครับ ครับเห็นตัวไข่อีกดอกนึงครับนี่ ตุ้มหนึ่งมันเป็นแกนเลยครับงามๆครับ ไปครับ
แม่นหมู่ใหญ่
ครับมาพ่อเห็ดปวกครับอีกหมูครับนี่ หมูใหญ่เติบครับนี่
หนึ่ง
เออเอาเอา เอามามามาถึงมาบัด
ขึ้นถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งค่ะ
ครับพี่ครับพี่พี่
ขึ้นไปถ่ายหมู่ใหญ่ๆ
นี่ครับนี่นี่เดี๋ยวจะยังใส่ใส่เดี๋ยวก่อนแย่งอยู่เอาเอา นี่ งามงามเลยครับนี่ โอ้ยงัดขึ้นงัดขึ้นอ้าว อุ้ยขาเป็นไงเด้
โอ้ย ขานี่ขางามแฮงพี่น้อง
อืมนี่ครับนี่
สิได้รูปเบิ่งจูบเด่น
โอ้ย งามงามครับงามงาม ดอกไงมึงนึกเลยครับนี่ เอาเอางัดเบิ้งเอา เอานี่จุ่มนึงอยู่นี่ครับนี่จุ่มนึง
อุ้ย
ในอยู่ในหัวเขาเอาหรือบ่น่ะ
ไป
พี่มาพี่บ่น่ะ
อะ
นั่นกระตายอยู่ข้างหลัง
ต้อง
โอ้
ขออะไรไปตามก่อนจังกาแฟของแม่ของแม่หมู่ใหญ่อีหลี
เอานะเอากระตามใส่
ใช่ อือ
นี่ให้ไม่ตามเลยนะ
<coughs>
เอาพี่
อุ้ยมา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  สองสอง ครับดอกไข่อีกครับนี่
ดอกไข่อีกดอกหนึ่งค่ะ
นี่ครับ
สามดอกอยู่ค่ะ
เพิ่นมาอยู่น้ำ
กันกับเห็ดปัวค่ะ
ดงเห็ดปวกเนาะครับนี่ อยู่ดงเห็ดปวก
ไป
ไปครับนี่ เอาเอา
ดอกนี่อลังการเลยค่ะ
ปาด
งามแฮง
งามงามอีหลีครับนี่ อุ้ยมันขั้นจ่องบ่ห
บ่
ปื้ยเต็ม
งามอีหลีดอกนี่ค่ะ
ไม่เต็มมือเลยครับนี่
บ้านใหม่ๆอยู่เลยค่ะ
ไปครับ
อีกดอกหนึ่งค่ะ แล้วเห็ดปวกวันนี้ค่ะ
ไปครับแป้วเห็ดปวกครับบัดนี้ ไปครับปุ่นพ่ออีกแล้วครับปุ่นปุ่นจุ่มนึงพี่ นี่ครับนี่
เห็ดจุ่มนึงละมูเลย
โอ้ย
เอากระทิ้งอยู่ในหัว
มาครับนี่มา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  เอาเอา เอาเจ้าก็งัดให้ลูกเก็บก็ได้ มันสิย่นระยะเวลาขึ้นอีก อืม อืม
บ่ถือ
นี่ครับ อ่าแม่กับลูกงัดซอยกันบัดเอ้า
บ่ถือพี่เห็นแต่น้ำพี่
เอานี่นะมา
มันสิได้เร็วขึ้นนะครับเนาะ เพราะมันกับทางหน้าอาจสิมีหลายอยู่เบิ่งทรง หาไปเรื่อยๆครับ
ดอกงามแฮง
อืมตัวดอกงามแฮงครับนี่ มึงจะโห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  โอ้
เอานี่นะถอดขึ้นเลย
งามงามครับนี่ อ่า อ่าเนี่ย
ใส่กระตานะนี่ดอกนึงข้างๆ
กระตาน้ำแม่
อืม
อืม
ใช่ลุงสาว นะ
นี่อยู่ในมือเลยครับนี่โอ้งามครับนี่หมูนี่
เบิดแล้ว
หุ่นบ่แล้วอยู่ในโคน
หมูนี่ครับนี่งามครับ
อ่ะแม่
มันออกเป็นจุ่ม
ไปครับเปลวหัวกระสุนมันครับผม
จะหลังให้โคนทั้งหมด
อ้าวครับนี่ เอาเอาดึงดึงเอาดึงเอา โอ้ยดอกงามๆเลยครับนี่ ปูน มามามาดอกนี้อีกนี่นี่ นี่นี่มางัดเอาดอกนี้อีก
ดอกงามแฮง
นี่
ดอกบ้านถึงงามให้นะ
เอางัดงัด
โอ้ของหัวกระจุนแข็งแม่บอกว่าไม่กินเลยไม่เที่ยว
ไม่หาน่ะ
เออ งัดขึ้นบัด เอ้ย
แม่ข้างหน้านั้นมันหมู่เห็ดบ่
ขา ขาเป็นขางามเป็นงามครับนี่
จี
ไปครับ
เออหุ่นล้ำ
เอาเอาเอางัดงัด
อ้อมโค้นไหน
เออ
เออแม่นนะ
แม่นบ่แม่นหมู่เห็ดบ่ข้างหน้านี่
นี่ละ กระสุนอันนี้
เอาวางไว้กับหมูที่ละเออ
อิหยังขาวๆ
อันนี้งัดกัน
หัวกระสุนเออ อืม
เอ้ย ดินกะบวมๆนะครับเอาง่ายๆครับนี่ ได้ทุกช็อตได้ทุก เม็ดเลยครับนี่
ฮะนี่เห็ดเผิงก็มีดอกหนึ่ง
งัดขึ้นง่าย
นี่แม่นว่าเห็ดเผิงบ่นี่
ๆเอาบอไปเต้าดอกนั่งไปเต้า นี่ครับเอาเก็บเก็บมาเก็บไป
ตรงมือขามันน่ะนะไฟตรง้
โอ ยงามครับนี่ อุ้ย ไปครับเอางัดงัดงัดบัดนี้
โอ้ยสับขาขาด
งามเลยครับนี่ แต่ว่าขาเอาสร้างมันบ่เป็นยังดอก ไปครับ
งามอยู่ค่ะ
ครับเป็นของไข่อีกดอกนึงครับนี่ ดอกใหม่ๆเลยครับ ไปครับ ครับเป็นของไข่อีกดอกนึงครับ งามๆเลยครับ ไปครับ ครับเป็นของไข่บ้านอีกดอกนึงครับนี่ งามๆเลยครับ ไปครับ
ไข่จุ้งงามค่ะ
ดอกไม้ครับ ไปครับ ครับเห็นของไข่บ้านอีกดอกนึงครับ งามงามครับนี่ ไปครับ แล้วก็เห็ดเขาไข่โพ้นครับนี่ดอกนึงครับ แน่นๆแก่นๆเลยครับนี่ ไปครับ นี่ครับเห็ดเขาไข่โพ้นอีกดอกนึงครับนี่ งามๆเลยครับ ไปครับ รูปอีกดอกนึงครับดอกไม้ๆครับนี่ แน่นๆงามๆเลยครับ ไปครับ สองดอกเฮี้ยงกันเลยครับนี่ โอ้งามงามครับ ไปครับ เอาเอาเอาเก็บเก็บ
งามแฮงเลยค่ะนี่ ต้นเด็กเก็บ
โอ้ ยงามแห้งอีหลี
โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องงามอีหลีนี่
เออเห็นของไข่เหมือนมีดอกงามๆเลยครับนี่
อืมใสใสใสปิ้งเลย
งามงามไปครับ ครับอีกดอกหนึ่งครับ
อืมขาเพิ่นแหม
โอ้ยครับมุกขนาดเลย
ขาแน่นๆขาอวบๆเลยค่ะ
ไปครับ
อืมอันนี้ก็งาม
โอ้ย งามๆเลยครับนี่
ขาอวบแฮง
ปาดโถ
อุ้ย
งามๆเลยครับนี่
ก็ว่างามอะเนาะมันงามอีหลี
โอ้ยแน่นแน่นแน่น สวยงามครับไปครับนี่สำหรับมันนี้ก็สิเด็ดเดินทางกลับแล้วครับ
นี่ดอกนี้พออีกข้างออกกัน
เห็ดก็ออกห่างๆเลยเนาะครับตัวเห็ดก็ไข่เหมือนนี่งามดีครับ
ออกแล้วบ่
สวัสดีครับไปครับมื้อนี้เบิ่งผลงานครับนี่
เห็ดปวกได้หมู่หนึ่ง
ไปครับ